ครบเครื่องไม่พอนะฮะ สาย มูนะฮะ สาย เลขมงคลนะครับโอ้โหบ้านเลขที่นะฮะ แม่ ไม่ใช่หมอดูก็รู้ว่าอยู่แล้วปังแน่นอนนะครับกับค่างวด5แบงค์เทาเท่านั้นนะครับ พื้นที่ใช้สอย100 ตารางเมตรเศษๆนะครับ อ่ะอันนี้โซน หน้าบ้านนะครับพื้นกระเบื้องปูให้เรียบร้อยนะครับ ชุดปั๊มน้ำจัดให้ครบ จากแบรนด์สากลเลยนะครับ มา ในตัวบ้านโอ้โหกลิ่นอายความ luxury ฝ้านะฮะยก step ติดไฟ ambient ให้นะครับ ผนังเช่นกันนะครับ โซฟาจัดให้ครบเป็นโซฟาปรับนอนได้นะครับ ชั้นวางทีวีจัดให้นะครับ อีกโซนหนึ่งเป็นโซนอเนกประสงค์นะครับ เพื่อจะจัดเป็น2โซนนะครับ ไปหน้าครัวกัน ชุดโต๊ะกับข้าว จัดให้นะครับ ห้องน้ำทำอะไรบ้าง จะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ จากคิเรสู่คิมิโนโตะเลยล่ะครับหลังนี้นะฮะ ครัว จะแถมอะไรให้บ้างเอาละครับ เท่าที่เห็นนะครับโอ้โห แม่ครบเครื่องนะฮะทั้งเตาแก๊สทั้งฮูดไฟฟ้านะครับติดโคมให้เรียบร้อยนะฮะ แม่ แล้วก็ตัวด้วยความพิถีพิถันนะฮะ ตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เวลาเรา drop step มานะครับวาง เตาแก๊สก็จะแฟลตกันพอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้โซน ซักล้างนะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ติดก๊อก service รอรับเครื่องซักผ้าเรียบร้อยนะครับ มีช่องแสงให้นะครับเป็นช่องแสง กันฝนนะครับ ก็สามารถตากผ้าตรงนี้ได้นะครับ อันนี้มุมมองที่มองจากตัวครัวนะครับออกไปยังตัวหน้าบ้านนี่ คำนึงแค่ไหนนะครับ <laughs> ติดหน้าต่างบานประตูบานสไลด์ให้ด้วยฮะเป็นบานสไลด์ตัดแสงด้วยนะ โอ้ราคาหลายตังค์นะครับบานนี้นะฮะเป็นหมื่นนะครับ ไปครับอันนี้มุมมองจากตัว ในบ้านออกไปยังตัวหน้าบ้านนะครับก็ได้ความ โปร่งโล่งนะครับไปชั้น2กัน2นอน1น้ำนะฮะ เลี้ยวขวากันก่อนเลยนะครับ โอ้โหห้องน้ำเวอร์วังมากนะครับ นี่นะฮะปูกระเบื้องให้ชิดฝ้าเลยนะครับก็ทำความสะอาดง่ายนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็แน่นอนครับนี่เลย เราเดินไฟมารอรับเครื่องทำอุ่นเรียบร้อยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องน้ำนะครับพิถีพิถันมาก ห้องนอนด้านหลังนะครับมีช่องแสงติดลูกฟักให้นะครับ ก็ไซส์จะอยู่4เมตร คูณ4เมตรเศษนะครับกับหลังหันมา ห้อง master นะได้กว้างเลยนะครับ5เมตรเศษคูณ4เมตรเศษ นะฮะ มีหน้าต่างมูจิให้ตรงนี้นะครับ อันนี้มุมมองนะฮะมุมมอง แล้ว ก็สามารถ walk out ออกไประเบียงน้อยๆได้นะฮะมีระเบียงให้ นี่รับลมนะครับ ป้า แม่ ขอได้นะครับตีเผื่อ 20,000 บาทนะครับค่างวด5แบงค์เทา นะฮะก็ 0627382686 ID Line d.home นะฮะ เอาละเราพบกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบบ้านสวยๆสไตล์บ้านไอเดียรีโนเวทบ้านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย